เจ้าเอ๋ยลัตนาน้อผู้ลำหล่อแต่ก่อนน้อเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลน้อละแม่นซอยอยู่
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ
สู้คุณนั่นละแม่นโด่งดัง
สวัสดีนะครับ ก็ กำลังเพิ่งจะชาร์จแบตมานะครับเพิ่งจะชาร์จแบตมาเมื่อกี้นี้
หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋
นะครับ ก็จะให้ FC ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็จะเป็นชาวบ้านนะครับก็เมื่อกี้ก็เป็นชาวบ้านหนึ่งชุดที่มารำถวายเอ้ยมาถวายมา
ย พัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยลาบอกเกิน6
ทดสอบ
ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18 ปียอดี 65นั้นพ่อโส
ทดสอบ เสียงดังแล้วนะครับ โลหนึ่งสองสามโลหนึ่งสอง
โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดบ่วงบ่วงมาร
โลหนึ่งสองสาม โลหนึ่งสอง โลหนึ่งสอง
รักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้ดีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
ครับแล้วก็จบแล้วนะครับสี่ครับแล้วก็รำอวยพร ให้ป้าแตนนะครับรำอวยพร วันเกิดนะครับวันเกิดป้าแตนนะครับ ครับแล้วก็ขอให้ ป้าแตนนะครับแล้วก็ลุงพลนะครับครอบครัวของลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปนะครับ ครับแล้วก็ นางรำก็รำสวยกันทุกคนเลยนะครับสี่ แต่งตัวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ครับอันนี้ก็ ลุงพลป้าแตนนะครับ ครับอันนี้ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ลุงหว่างกันด้วยนะครับ ครับแล้วก็ ลุงพลป้าแตนนะครับ ครับแล้วก็ วันเกิดป้าแตนนะครับ FC
ทดสอบ เดี๋ยวตรงนั้น รบกวนลุงพลปิดเสียงก่อนนะครับ แจ้งลุงพลด้วยนะครับขอปิดเสียงก่อนนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, happy birthday
happy birthday to you.
to you.
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday, happy birthday to you. เดี๋ยวให้ป้าแตนอวยพรครับนะ
อย่าพูดเลยครับพูดหน่อยคุณหมอแนนซี่กับ
อธิษฐานก่อนแป๊บนึง
กล่าว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อธิษฐานก่อน น้องตังต้องอธิษฐานก่อน
มีคนอยากเป่าด้วยนะไว้ให้เป่าหน่อย
มันเป่าไม่ได้อ่ะ มันก็ไม่บัดไม่ดับวะเนี่ย
Happy birthday to you.
ดับไหม
เป่าด้วยให้คนเป่า
แต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ถ้าเป่าเอาเป่าดิเป่าดิเป่าดิ
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ลงเต็มเต็ม
โอ้
นี่พี่สมรอเมริกา ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ครับในนามนะครับผมเป็นตัวแทนของยูทูบเบอร์นะครับในวันนี้นะครับในฐานะผู้อาวุโสคนหนึ่งนะครับขออวยพรให้ป้าแตนนะครับจงมีความสุขนะครับในวันเกิดของปีนี้นะครับขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงคุ้มครองนะครับและขอให้นะครับประสบผลสำเร็จในชีวิตตลอดไป สาธุ
Happy birthday to you.
แล้วก็หมวกนะคะของพี่สมรให้อีกใบหนึ่งนะคะของ
หนึ่งใบอีก
พี่สมรจากอเมริกาจากอเมริกานะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลยวันนี้เค้กหลายก้อนมาก ก็ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนวันนี้ก็กิจกรรมก็เหนื่อยกันทั้งวันแล้วก็สนุกด้วยเนาะเป็นอะไรที่ มันเหมือนดีขึ้นทุกปีทุกปีปีที่แล้วก็มีความสนุกไปอีกแบบนึงปีนี้ก็สนุก แบบมีส่วนร่วม มากขึ้นก็คือกับชุมชนกับอะไรนี่ทุกคนให้ความร่วมมือวันนี้เกินความคาดหมายมากจริงๆแล้วทีมฟุตบอลทีมวอลเลย์บอลอะไรพวกนี้เราจัดยูทูบเบอร์แต่ทีเนี้ยทีมนางรำชาวบ้านเพิ่งก็มากันเยอะเยาวชนด้วยที่แน่คือเยาวชนจริงๆเราคิดว่าเขาอาจจะไม่กล้าเข้ามาหาเราแต่จริงๆวันนี้เยอะมากๆแล้วก็ ทุกคนมีความสามารถในด้านกีฬาเยอะมากซึ่งแสดงให้เห็นว่า หมู่บ้านละแวกนี้เนี่ย เขาชอบความเรียกว่าอะไร คือชอบมีความสุขชอบสนุกสนานฟ้อนรำแล้วก็มีกีฬา ที่ให้ลูกให้หลานเขาได้เล่นมันคือเหมือนกับว่า ยาเสพติดมันก็จะน้อยลงแล้วก็ดูแต่ละคนก็คือเหมือนมีความฝันที่ดีในปีนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ
มือครับตัวมือ
ตัวแทนจะอวยพรอะไรไหมครับ
ในตัวขออนุญาตก่อนนะคะขออนุญาตแสดงกับ ลุงพลเลยค่ะในนามนะคะในนามชาวบ้านค่ะแล้วก็ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขออุปกรณ์ด้วยนะครับ จะตัดเค้ก
น้องตองเอามาค่ะน้องตองถือมา
ถ้วยจานเตรียมพร้อมหมดแล้วมีหมดทุกอย่างครับ เอาถ้วยจานที่ท้ายรถมาเลยครับ มีดด้วยนะครับมีดตัดเค้ก ตัดตรงนี้ไหม
ญาติทุกพระองค์
ป้าพี่ป้าลุงอวยพรมานี่ไหม
ก็ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์ ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับทรงปกปักรักษานะครับครอบครัว นะครับของลุงพลป้าแตนนะครับแล้วก็บรรดาญาติญาติญาติมิตรสหายนะครับให้มีความสุขนะครับเจริญนะครับ ทุกๆบ้านนะครับคิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ นะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ที่เดินทางมานะครับให้ท่านได้รับความสุขความอบอุ่นกลับไปทุกครั้งที่เดินทางมาเยี่ยมพวกเรานะครับก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันขอบคุณแม่บ้านนะครับที่มารำอวยพรให้ป้าแตนนะครับที่หมู่บ้านหนึ่งนะครับที่จะรำอวยพรให้ป้าแตนนะครับ สักสองเพลงนะครับ เชิญเลยครับคุณแม่นะครับที่
สารสีจะมอบของก่อน
โอ้ครับผม
สรศรีจะมี
ขอบคุณแม่สมรนะครับ
อเมริกา
แม่สมรจากอเมริกานะครับ
ตื้นตันใจมากเลยจริง
ครับก็ขอบคุณนะครับกลุ่มแม่บ้านนะครับ บ้านสรศรีนะครับนางรำทุกท่านนะครับ ที่มีความตั้งใจนะครับที่จะ มอบนะครับ พระอรหันต์นะครับทั้ง9นะครับ ที่เป็นเคารพศรัทธานะครับที่เคารพศรัทธาของนะครับชาวพุทธของเรานะครับ นะ ใครรู้จักบ้าง มีหลวงปู่อะไรบ้างครับ
ปู่มั่น
หลวงพ่อโตนะครับ หลวงปู่มั่นพุทธโตหลวงปู่ทวด หลวงพ่อเงิน หลวงปู่ อะไรครับ วัดอันนี้วัดอะไรปากคลองมะขามเท่า
หลวงปู่สุข
หลวงปู่สุขนะครับหลวงพ่อสด นี่ เห็นไหมครับ ที่รู้มาเดี๋ยวผมรู้จักประมาณ8อรหันต์
บอกใหม่ไหมวะ
ขอบคุณ
บอกเพื่อนตาเลยพูดแทน
เมื่อกี้ว่าพูดกัน
อยู่เนี่ย
ค้างอยู่
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะสำหรับสละเวลานะ แม่ก็กลางคืนก็ยังสละเวลามารำให้อีกกลางวันก็ร่วมกิจกรรมกับเรา ก็มีของเขาเรียกว่าเป็นมงคลเอาไว้ในบ้านก็ขอบคุณมากๆ มากค่ะ
ทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะครับ นะครับเดี๋ยวเชิญนางรำ
Happy Birthday ป้าแต๋นนะครับใส่หัวใจ หลากสีเข้ามาเลย
เชิญนางรำหมู่บ้าน
กลุ่มแม่บ้านนะครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับ
วันเกิด